ครับอาจารย์วันนี้มีชุดอะไรมานำเสนอครับวันนี้
วันนี้มีสี่คูณสี่ครับใบเล็กแต่ว่าได้เสียงที่สะเทือน
ที่ โอเคเลยครับผมได้เสียงที่หนักแน่นนะครับมาดูที่ร้านฮิปโปได้นะครับตอนนี้เพราะว่าอาจารย์นะครับจะมาทำการ
ครับ
alignment นะครับตั้งตัวตู้ลำโพงชุด สี่คูณสี่ ไว้ให้ได้ลองมาทดสอบฟังเสียงกันนะครับ
Must be a million boys living in a great big city.
ตอนนี้ก็ ทำการจูนไปเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ลองฟังเสียงดู ครับผม
I know that one of them is just right for me.
อ่าเสียงกลาง
I look up, down, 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 all
ใสๆสับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วสิงหาหันษาลดแรกแจกคูปองครับผมจากแบรนด์ลำโพงและเครื่องเสียงชั้นนำนะครับลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับมาเลือกมาชมสินค้าดีๆที่ร้านฮิปโปเดียวนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับฮิปโปเดียวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอ่าวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์นะครับครับอาจารย์วันนี้มีชุดอะไรมานำเสนอครับวันนี้
วันนี้มีสี่คูณสี่ครับสี่คูณสี่
อ๋อสี่คูณสี่เนาะอาจารย์เนาะครับผมมาที่มาตั้งที่ร้านฮิปโปของเราใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวมาฝากแปะไว้ที่ร้านหน่อย
<laughs> ได้เลยครับอาจารย์อ่าก็คือเป็นรุ่นอะไรบ้างครับอาจารย์วันนี้ครับผม
วันนี้เรามีเป็นตัว ETO
ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกับอาจารย์เลย
นะครับเป็นตู้ Pongpitak Evo เป็นตัวที่ขายดี
ครับ
อีกรุ่นหนึ่งในตอนนี้นะครับ
อืมครับผม ครับผมเป็นตัว ETO นะครับของอาจารย์โจ้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะครับตัวนี้ของอาจารย์ครับผม
อีโต้ครับ อ่าเป็นตู้ที่ใบเล็ก
ครับผม
ครับใบเล็กแต่ว่าได้เสียงที่สะเทือน
ที่ โอเคเลยครับผมได้เสียงที่หนักแน่นนะครับของอาจารย์โจ้นี่ครับผม
ครับ จริงตัวที่ขายดีมาก่อนนั้นก็จะเป็นตัวแผ่นดินไหว Pongpitak Evo
แผ่นดินไหวของอาจารย์โจ้อ่าครับผมตัวนี้ก็
อ่า ครับ
ขึ้นชื่อลือนามนะครับของอาจารย์โจ้นี่เป็นตัวแผ่นดินไหว
ครับนี้ลูกค้าเนี่ย
ครับผม
เขาอยากได้แบบแนวเสียงที่แบบใบเล็กลง
อ่าครับผม
ทำยังไงให้ที่ได้ได้ character เสียงที่เป็น character เสียงของแผ่นดินไหว
อ๋อครับผมอาจารย์
ครับเราก็เลยพัฒนาออกแบบมาเป็นตัว Pongpitak Evo ในปัจจุบันนี้
อ๋อครับผมครับครับตัวนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็เสียงกลางเป็นเรื่องอะไรนะครับอาจารย์ตัวนี้
กลางตัวนี้จะเป็นตัว Pongpitak Hyper ใช่ไหมตัวนี้ Hyper นะ
ไฮเปอร์เนาะ
ตัวนี้ Hyper แต่ว่าเป็นแหลมเดี่ยว
ครับผม ครับผม
แต่ใส่ฟังก์ชัน phase plug ลงไปให้
อ๋อครับผม
อ่ามีฟังก์ชัน phase plug
ได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราเอาลงรถก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกับอาจารย์อีกทีนึงเนาะเห็นบอกว่าอาจารย์มาทำ
ได้ครับ
preset ด้วยวันนี้
อ่าเดี๋ยวมาทำ preset ไว้ให้ครับ
อ่าทำ preset ให้ด้วยโอเคครับผมครับผมเดี๋ยวรอชมครับผมเดี๋ยวเอา
ครับ ครับ
ลงรถก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผมโอเคครับ วันนี้ก็มีตู้ลำโพงของอาจารย์โจ้นะครับมาที่ร้านฮิปโปของเรานะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับมาดูที่ร้านฮิปโปได้นะครับตอนนี้เพราะว่าอาจารย์นะครับจะมาทำการ alignment นะครับตั้งตัวตู้ลำโพงชุด สี่คูณสี่ ไว้ให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ลองมาทดสอบฟังเสียงกันนะครับตอนนี้เป็นตู้ ETO นะครับที่ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะครับมาถึงร้านฮิปโปกันแล้วครับผม อ่าเราจะได้ฟังน้ำเสียงนะครับเพราะๆตู้ลำโพง ETO ของอาจารย์โจ้เป็นรุ่นที่ขนาดเล็กนะครับอ่าก็คือขนาดเล็กกว่าตัวแผ่นดินไหวนะครับของอาจารย์ที่เป็นรุ่นตัวท็อปยอดฮิตเลยนะครับตัวแผ่นดินไหวของอาจารย์ตัวนี้เป็นตัวพัฒนานะครับให้ขนาดเล็กลงนะครับแล้วก็ได้น้ำเสียงหนักแน่นนะครับเป็นตู้ ETO นะครับของอาจารย์โจ้แล้ววันนี้ละเราจะได้ฟังเสียงของอาจารย์กันผมก็อยากฟังของอาจารย์เหมือนกันนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวให้เราตั้งเบสเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยฟังกันนะครับผมครับเดี๋ยวเอาตัวแรงๆกันนะครับครับผมตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ทำการ alignment นะครับทำการวัด ground plane อยู่นะครับคือวัดตู้แค่หนึ่งใบนะครับอ่าก่อนที่เราจะเอาขึ้นแขวนนะครับอาจารย์ก็ทำกำลังจูนเสียงอยู่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ทำเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปถามอาจารย์ดูครับผมตอนนี้ถึงขั้นตอนอะไรครับอาจารย์ตอนนี้
อ่าวัดพื้นครับ
เอาวัดพื้นนะครับ
ตอนนี้คือเราวัดที่พื้นแล้วก็ทำ preset เบื้องต้นใบเดียวก่อนทีนี้เดี๋ยวเราจะแขวนรวม
อ๋อครับอาจารย์ แขวนรวมเนาะครับผม
เพราะว่าดอกตัวนี้ก็เพิ่งได้มา แหลมก็เพิ่งได้มา
<laughs> ครับผม
อันนี้จัดสดครับ
จัดสดเลยโอ้โหอาจารย์จัดสดเลยครับตอนนี้ครับผม
จัดสดจัดสดอ่ะมาเดี๋ยวเอาตู้ขึ้นรวมครับ
เดี๋ยวตู้ขึ้นรวมนะครับแล้วลองฟังเสียงกันอีกทีหนึ่งครับอาจารย์
ครับแล้วก็ อ่ะ
Must be a million boys living in a great big city.
ตอนนี้ก็ทำการจูนไปเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ลองฟังเสียงดู ครับผม
I know that one of them is just right for me.
อ่าเสียงกลาง
I look up, down, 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 all around, searching.
ใสๆนะครับ
I know he's out there waiting for me.
อันนี้คือตู้ ETO
ครับอันนี้ก็จะเป็นกราฟตู้ ETO ใช่ไหมครับอาจารย์ตัวนี้
ครับเป็นตู้ ETO ที่ใส่ดอก
ครับผม
เค ที เอช
ครับผม
เข้าไป
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ อี คิว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะอี
อืมครับผม
คิว นะครับ
อ่าครับผม
อันนี้คือ character ของเจ้าตัว ETO
อันนี้เป็น character ของตู้ลำโพงตัว ETO ใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้ยังไม่ได้ทำ
ใช่
อี คิว เนาะ
ยังไม่ทำ แต่ว่าเราใส่
อ่าครับผม
high pass ที่สามสิบห้า
ครับผม
แล้วก็ อ่า low cut ไว้ที่ หนึ่งร้อย
อ๋อครับผมครับ
ครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมา Color อี คิว
ครับผม
แล้วก็มาทำโทนให้มันเป็นสไตล์ของ Pongpitak Evo
ครับผม
ให้ได้ฟังกัน
อ่าครับผมได้ครับอาจารย์
ครับ อืม คือถ้าเกิดเราเอาพอดีอ่ะ คือแรงที่มันจะมาปะทะตัว มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
อืมครับ
คือจริงๆจัดให้พอดีได้แต่เราต้องเผื่อ
ครับ ครับ
ครับ ส่วนมากผมจะเผื่อ
เผื่อ headroom เยอะไหมปกติ
ก็ ถามว่า headroom เท่าไหร่ผมก็เอาเต็ม headroom แต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว สมมุติว่าผมคำนวณดอกดอกพันสองแล้วก็บวกเผื่อไว้เลยสักแอมสักสองพันห้า
อื
ที่แปดโอห์ม
มครับผม
ตีเท่าหนึ่งตีเท่า
ตีเท่าหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามันจะอิ่มกว่า ถ้าเกิดถามว่าเอาแปดร้อยขับขับได้ไหมขับได้แต่เนี่ยไอ้ที่มันจะมา
ครับ ครับ ลูกพัน
ใช่ลูกที่จะมาปะทะตัว
มัน อืม
แต่ว่าในเมื่อข้อเสียข้อเสียของที่ว่าเราเอาแอมป์ที่กำลังขับสูงลูกค้าก็ต้องกำลังจ่ายสูงไปด้วย
จ่ายสูง
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ลูกค้า
อืมครับ
นี่แหละหัวใจ
ก็อยู่ที่ลูกค้า
<laughs>
อันนี้แฟลชนะครับ
ครับ
ไม่ได้ color อะไรนะ
อ่าแฟด
ครับ Flat อี
นะ
คิว
อ่ะผม color ไว้ให้นี้หมดแล้วคือแนวเสียงของผม character character ของผมผมจะเน้นดุดัน
น้องไอปิดคลิปยัง อืม
กลางชัดดุดัน ไม่บาดหู หลักการของผมคือไมค์แค่เปิดมาแฟบคือเสียบไมค์มาปุ๊บ ใช้ได้เลยแฟบไมค์เพราะลองเอาไมค์มาเสียบดู Check one two two อันนี้คือแฟบไม่ได้ทำอะไร อ่ะ ผมแค่กด low cut ตัวเดียว Check one two ลด อันนี้นะ อันนี้แฟลชนะครับ แค่ตัวเดียว อี คิว ตัวเดียวนะครับ กลางชัดทันที
สวัสดีครับมาแล้ว
มาครับ
Check one two เสร็จแล้วครับ
มางั้นเดี๋ยวลองร้อง
ง่าย
ทำง่ายมาก
มา ลองร้องมาครับ
Check one two three อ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 
มีนักร้องด้วยครับวันนี้
ทดสอบเช็คขออนุญาตทดสอบระบบเสียงแล้วกันนะครับ ทนอายบ่ไหวแม่นบ่จึงขอเลิกกันลองแยกกันไปทางไผทางมันเพื่อว่าอะไรจะดีขึ้นมาความหักของอายมันกินแทนเขาบ่ได้น้องว่าคันอายหักน้องไปน้องไปสาอย่าเสียเวลาคบกันต่อไป น้องเก็บกระเป๋าออกจากห้องเช่าที่เราเคยนอนเสื้อผ้าเก่าๆผ้าห่มมุ้งหมอนคืออนุสรณ์ที่น้องทิมไว้ เว้ายังบ่ออกมนอยู่ในห้องกุมหัวร้องไห้ตั้งแต่มือนี้สิมีผู้ใด อยู่เป็นยาใจห้องนอนคนจน กับแฟนรายได้เดือนสามพันกว่า พากินแต่ต้มมามาอย่างดีข้าวแกงร้านข้างถนน บ้านก็ต้องเศร้าเขาก็ต้องซื้อใครหรือจะทน เพียงพอแล้วละเหตุผลที่ขอแยกทางบ่ว่าอย่างดอกผมที่ติดหมอนและกลิ่นน้ำหอมติดบนผ้าห่มอ้ายขอเก็บไว้กอดหอมดอมดมเยียวยาแผลใจที่มันช้ำชอกไปซาน้องลาอย่าหัวซาอายผู้ชายกิ๊กกอก ค่าห้องน้องยังต้องช่วยออกที่เจ้าหอบหาแลนมันก็สมควรแล้ว ขอบคุณครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่นำชุดเครื่องเสียงนะของอาจารย์โจ้นะครับ Pongpitak Evo นะครับมาที่ร้าน Hippo Audio ของเรานะครับได้ฟังเสียงกันครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างตามที่ฟังดู
ประทับใจมากครับอาจารย์หนักแน่นจริงๆนะครับตู้ ETO เอามาสับถึงร้านฮิปโปเลยครับวันนี้ถูกใจมากครับน้ำเสียงชัดๆครับผม
ตัวนี้ อ่าเสียงกลางเป็นดอก เค ที เอช
ครับผม
อ่าแหลมก็เป็นตัว เค ที เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ใช่ไหม
ครับผม
อ่าตอนนี้แหลมก็หนึ่งกลางหนึ่งแหลมมันก็ค่อนข้างที่ส่วนสัดสัดส่วนมันจะจะต่างนิดนึง
อ่าครับผม
แต่ว่าก็ boost boost แหลมขึ้นนิด
อ่าครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาเสียงแหลมที่เป็นแหลมคู่เข้ามาเข้ามาเปลี่ยนให้
อ่าครับผมได้ครับอาจารย์
นะครับส่วนน้ำเสียงก็ตามสไตล์ของ
ครับผม
ETO
ครับผม
นะครับ ชื่อก็คือ
อ่า
สับ
สับเลยสับแบบกระจายเลยครับแน่นๆเลยครับอ่าครับผม
สับกระจาย โอเคครับ ไงก็ฝาก เอฟ ซี ฮิปโปด้วยนะครับ ผมเวลา Evo นะครับ
ครับ
ช่วงนี้ทางช่องของผมไม่ค่อยมีเวลาทำ <laughs> งานเยอะมาก
<laughs> อาจารย์เยอะครับผม <laughs> โอเคครับผม
งานเยอะงานเยอะนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากทาง
อ่า
เอฟ ซี Hippo ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดี
ครับผม